คุณเอ๋คะคุณเอ๋คะหนูอายุยังไม่ถึง 30 เลยแต่มีริ้วรอยแล้วอะโดยเฉพาะเวลายิ้มทำไงดีคะ
เป็นทุกคนเลยจ้ะ เอางี้เรามาบอกกันว่าริ้วรอยเนี่ยขอแบ่งเป็น 5 อันหนึ่งก็คือริ้วรอยตื้นก็คือริ้วรอยที่ผิวหนังชั้นบน ก็จะเป็นเส้นบางๆนึกออกไหมที่เขาจะฉีดแบบ skin โบท็อกได้อะคือริ้วรอยเล็กๆๆๆอะไรเงี้ยมันก็จะปรากฏเวลายิ้มหรือว่าเวลาที่ขยับใบหน้าเนอะแล้วก็มีริ้วรอยพวกนี้มันก็จะมีรอบดวงตารอบริมฝีปากมันก็เป็นสัญลักษณ์ของการที่เริ่มแก่ตัวลงคือจริงๆพอเราหลังจาก 25 แล้วมันก็จะเริ่มแก่แล้วก็เริ่มมีริ้วรอยได้แล้วนะคะ ก็สามารถสังเกตเห็นได้เพราะว่าผิวหนังมันสูญเสียความชุ่มชื่นแล้วก็ความยืดหยุ่น อันที่สองก็คือริ้วรอยลึก ริ้วรอยลึกก็คือแบบเช่นแบบร่องแก้ม หน้าผากนึกออกไหมแล้วก็แบบขอบปากอย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยก็เป็นริ้วรอยลึก อันนี้เกิดจากการสูญเสียคอลลาเจน แล้วก็ริ้วรอยหางตา ริ้วรอยหางตาคือย่นเล็กๆ โดยเฉพาะเวลาที่แสดงอารมณ์เช่นยิ้มหรือว่าหัวเราะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นริ้วรอยที่หางตา เพราะว่าผิวหนังหางตาของเรานั้นขาดความยืดหยุ่นนั่นเอง แล้วก็ริ้วรอยบริเวณหน้าผากอ่ะ มันเป็นริ้วรอยที่เกิดจากการที่เราใช้กล้ามเนื้อหน้าผากเยอะๆอะเธอ แล้วยิ่งพออายุเยอะขึ้นใช่ไหมคอลลาเจนมันก็ลดลงแล้วเราก็ดันไปแบบขยับขยับหน้ามากขึ้นจำนวนปีเยอะขึ้นมันก็เลยเห็นเป็นร่องบริเวณหน้าผาก อันสุดท้ายก็คือร่องน้ำหมากตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเกิดจากการที่แก้มมันตกลงมาจ้ะ ทีนี้สาเหตุของริ้วรอยอะก็คือ 1 อายุมากขึ้นแน่นอน การแสดงสีหน้าอารมณ์บ่อยๆ รังสี UV ก็คือคนที่โดนแดดเยอะๆ แล้วก็ไม่ยอมทาครีมกันแดด ไม่ยอมหลบแดด ไม่ยอมกางร่ม พฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่อะไรเงี้ยแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยก็คือการนอนแล้วก็ความเครียด เธอต้องนอนให้ถึง เพราะว่ามันจะต้องมีการแบบหลั่งสารมาแบบ healing ร่างกายต่างๆ แล้วก็ยิ่งเครียดมากกับริ้วรอยก็ถามหาเร็ว ทีนี้การดูแลตัวเองขอแบ่งเป็น2แบบนะจ๊ะ แบบที่เราสามารถทำเองได้กับแบบที่ต้องใช้คุณหมอทำก็คือหัตถการนั่นเอง การดูแลตัวเองหนึ่งก็คือหน้าเราจะต้องชุ่มชื่นตลอดเวลาไม่มีแห้งไม่มีเอียดการล้างหน้าก็ต้องใช้แบบพวกแบบ oil base ก็จะดีแล้วก็ทาครีมบำรุงหนักๆโดยเฉพาะคนที่นอนห้องแอร์ตื่นเช้ามาหน้าห้ามแห้งอ่ะคือตื่นเช้ามาหน้าจะต้องชุ่มชื่นแล้วก็ใช้สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ เราจะต้องกินแล้ววิตามินซีวิตามินอีอื่นๆ ที่พี่เคยบอกเกี่ยวกับวิตามินที่กินแล้วเราจะแก่ช้าใช้อันนั้นเลยนะจ๊ะอันสุดท้ายก็คือการทำแบบทรีทเมนต์เลเซอร์ต่างๆ ทีนี้เกี่ยวกับแพทย์เนี่ยมันก็จะไม่ใช่มีแค่ทรีทเมนต์หรือว่าเลเซอร์เนาะก็จะมีการฉีดฟิลเลอร์ที่เขานิยมกันแต่ว่ามันก็มีผลข้างเคียงนะคะ อันนี้ก็รบกวนการศึกษาให้ดีก่อนเนอะอันถัดมาคือการฉีดโบท็อกโบท็อกถ้าใช้โบท็อกคุณภาพดี นานๆฉีดทีของอเมริกาของเยอรมันอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าได้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ดื้อโบท็อกนะคะอันที่3ก็คือการร้อยไหมก็คือคนที่ผิวหนังแบบตรงแก้มตรงนี้ตกแต่ว่าอายุยังน้อยอยู่ก็แนะนำให้เป็นร้อยไหมคอลลาเจนหรือว่าไหมที่ละลายก่อนที่ยังไม่ต้องดึงหน้านะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือเมื่อเราอายุเยอะจริงๆอายุ 40 ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็สามารถทำศัลยกรรมดึงหน้าคุณหมอก็จะเย็บกระชับกล้ามเนื้อชั้น SMAS เลยก็จะเป็นการแก้ปัญหาริ้วรอยได้แบบว่าดีที่สุด แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการทำเลเซอร์สำหรับพวกริ้วรอยร่องเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องพบกับแพทย์ผิวหนังนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีทั้งหมดที่จะแก้ไขปัญหาริ้วรอยบนหน้าให้หน้าเราเต่งตึงไร้ริ้วรอยค่ะ